This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
เราก็จะเห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้คนทำงานออฟฟิศทุกคนก็คือแบบตามหามอยเจอไรเซอร์เป็นหลัก แล้วก็พวกฝุ่นมลภาวะความเครียดก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ผิวเรามันอ่อนแอลงได้ ถ้าเราชอบอาบน้ำบ่อยก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
แค่ว่าหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ
อือฮึ
เราก็อาจจะต้องชโลมด้วย moisture หรือว่า oil นิดนึง เพื่อให้ผิวมันกักเก็บน้ำเน้นทามอยเจอไรเซอร์เป็นหลักค่ะ
อือฮึ เออ
โดยมอยเจอไรเซอร์กลุ่มครีมต่างๆอ่ะพยายามหลีกเลี่ยงส่วนประกอบของพวกน้ำหอมหรือว่าพวกแอลกอฮอล์
อืม
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ครีมนะคะ ที่เราจะใช้บนใบหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดี ตัวที่ดีที่สุดและแพงที่สุดก็คือกลีเซอรีน
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศ์สถิตพรค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราพูดคุยกันถึงเรื่องของหน้าของเรานี่แหละนะคะ หน้าสวยๆของเราหน้าหล่อๆของเรานี่แหละค่ะ แต่เวลาหน้าไม่แข็งแรงเป็นอย่างไร มันอันเดียวกันกับการแพ้หรืออะไรหรือเปล่า เออ เดี๋ยววันนี้มาทำความเข้าใจกันกับแพทย์หญิงไดแอน เลาหทัยค่ะ แพทย์ทางด้านผิวหนังและความงามค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม มาถึงปุ๊บหน้าไม่แข็งแรงอ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> นอนน้อย อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ใช่
มันเป็นหน้าที่เกราะป้องกันผิวของเราอ่ะมันอ่อนแอลง
ไม่ใช่ไหม อือฮึ อ๋อ อ่อนแอลง
ใช่ มันอ่อนแอลง มันเลยทำให้เกิดอาการแพ้ตามมา
อือฮึ คำว่าอ่อนแอลงแสดงว่าก่อนหน้านี้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันดีมันแข็งแรงตั้งแต่เด็กทารกแรกเกิดเลยอย่างนั้นไหม แบบหน้าเราก็ปกติดีแต่พอเราโตขึ้นมาแบบ เอ่อ เรื่องของกาลเวลาเรื่องของวัยอายุสภาพแวดล้อมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มีผล
จริงๆแล้วหลักการก็คือว่าในส่วนของผิวที่บอกผิวไม่แข็งแรงเนาะ
อือฮึ
คนทั่วไปอ่ะมันก็จะสื่อถึงผื่นแพ้ ผิวแห้งที่เกิดขึ้นได้
อืม อา ๆ อะฮะ
ซึ่งในตัวนี้ค่ะมันก็จะเกิดจากได้หนึ่งคือพันธุกรรม เป็นตั้งแต่เกิดเลยก็เป็นได้เราก็จะเห็นด้วยความที่เดี๋ยวนี้เราเจอมลภาวะเยอะเนาะอาหารการกินที่เปลี่ยนไปเนาะเหตุผลต่างๆพวกนี้มันบางทีก็จะทำให้เด็กที่เกิดมาปุ๊บก็แพ้เลยก็มีเหมือนกัน
อา อือฮึอ๋อ ค่ะ อ๋อ
อ่า อันที่สองก็จะเป็นในเรื่องของอายุมากขึ้น
ค่ะ
ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป
อะฮะ
จะเห็นว่าเมื่อตอนที่เราเด็กๆเนาะวัยรุ่นเนี่ย
สวย
สวยผิวแบบว่ามันวับมันจังเลย
สะพรึง <chuckles> อืม
พออายุเริ่มจะ สามสิบ สี่สิบ ทุกคนก็เริ่มต้องหามอยเจอไรเซอร์กันอย่างเดียวละ ไม่มีใครตามหาสิ่งที่ทำให้หน้าหายมันละ มีแต่คนตามหาว่าครีมอะไรชุ่มชื้นบ้าง แล้วมันทำให้หน้าเราชุ่มชื้นได้นานแค่ไหน
เออ อะฮะ
อ่า อันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของโรคประจำตัว คือบางคนจะมีโรคตั้งแต่เกิดเลย อย่างเช่นโรคสะเก็ดเงิน
อะฮะ
หรือว่าโรคเซปเดิมอะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้มันก็ทำให้
อา
เกิดผิวแห้ง
อือฮึ
อ่าอยู่แล้ว อันที่สี่นี้ก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์ อันเนี้ยจริงๆแล้วคือเป็นคนปกติ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ใช้เนี่ย มันเลยทำให้เขาเนี่ยเกิดผิวที่มันอ่อนแอลง อย่างเช่น
อืม
ชอบอาบน้ำอุ่น
อา อยู่เมืองไทย
ชอบอาบน้ำบ่อย
อ้าว เหรอ?
อ่า หรือกลุ่มที่อยู่ในภูมิประเทศที่อากาศหนาว หรืออยู่ในห้องแอร์
ค่ะ
อ่า เพราะว่าห้องแอร์เนี่ยคือเป็นอากาศแห้งที่หนาว อืมแย่ยิ่งกว่าการไปอยู่อากาศหนาวที่เมืองนอกอีก
อืม อ๋อ เหรอ?
ใช่สำหรับผิวอะนะคะ
อะฮะ
อือหือ
มัน มันแห้งเกินไปใช่ไหม?
ใช่ เพราะมันแห้งเกินไป มันไม่มีแบบ humidify แบบไม่มีความชื้นอะไรเลยอะเราก็จะเห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้คนทำงานออฟฟิศทุกคนก็คือแบบตามหามอยเจอไรเซอร์เป็นหลัก
อือฮึ <chuckles>
เดี๋ยวนี้ Product ที่ออกมาผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์อะไรตอนนี้ค่ะ
อา
เติมน้ำให้ผิวเสมอตอนนี้ถ้าเราเห็นเทรนด์
เต็มเลย
ใช่
อะฮะ
แล้วก็พวกฝุ่นมลภาวะความเครียดก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ผิวเรามันอ่อนแอลงได้
บางอย่างก็ดูหลีกเลี่ยงได้ บางอย่างก็หลีกเลี่ยง ยาก <chuckles>
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าอย่างพอคุณหมอบอกว่า อา อาบน้ำบ่อย
ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นถ้าอย่าง
ก็ สองสอง มื้อเหมือนเดิม
ก็สองจริงๆอ่ะหมอว่าประมาณหนึ่งก็ได้นะ คือถ้าเป็นคนผิวแบบแห้งจริงๆอ่ะ
อาๆ
ไม่ต้องถึงสองหรอกเพราะสมัยก่อนอ่ะคนไทยอ่ะเราไม่ได้มีแอร์เยอะขนาดนี้และด้วยสภาวะอากาศที่ร้อนเราเลยอาบน้ำกันสองหรือบ่อย
อะฮะ อาบน้ำบ่อยอา อะฮะ
แต่ว่าณวันเนี้ยที่เราไม่ได้แบบอยู่ในแบบ outdoor
อืม เหงื่อไม่ได้ท่วมขนาดนั้น
ใช
อื่อฮึ
ค่ะตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำแบบเยอะๆสองสามครั้งต่อวันเงี้ยไม่ต้องเราก็ได้อือฮึ
ค่ะแต่บางคนก็ชอบอาบบ่อยเนาะ ก็ อา อันนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาไม่ว่ากันก็ดี
เป็นไลฟ์สไตล์ของเขามากกว่า
ดีอนามัยดีสะอาดดี
ใช่แต่สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าเราชอบอาบน้ำบ่อย ก็ไม่ได้มีอะไร
อือฮึ
แค่ว่าหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ
อือฮึ
เราก็อาจจะต้องชโลมด้วย moisture หรือว่า oil นิดนึง เพื่อให้ผิวมันกักเก็บน้ำ
อือฮึ อา
น้อยหน่อยนึง คู่กับตัวสบู่ที่ใช้อะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเลือกเป็นตัวที่ค่อนข้างอ่อนนิดนึงก็ได้และน้ำให้ใช้น้ำเย็นอย่าใช้น้ำอุ่น
อือฮึ คือจริง ๆ เมืองไทยเป็น เป็นเมืองร้อนนะ แต่เราชอบอาบน้ำอุ่น เนาะ <laughs> แล้วก็
ใช่ค่ะเราติดเราติด
เราติด แล้วก็แบบว่าเป็น
เราติด
เมืองไทยเป็นประเทศที่แบบร้อนมาก แดดดีมาก แต่เราขาดวิตามินดี <chuckles> หลบแดด
ใช่เพราะเราหลบแดดกันสนุกสนานเลย
กันแดดคือกันแดดเพราะว่าไม่อยากให้มีฝ้าหรืออะไรใด ๆ ขึ้นหน้า แต่แบบว่า
ถูกต้อง
เราก็หลบแดดด้วย
ถูกต้อง วันนั้นมีคนไข้ฝรั่งค่ะ
อืม
เขาก็มาอยู่เมืองไทย แล้วเขาชอบเมืองไทย
อือฮึ
เขาก็มาถามเราว่า
อาแดด แดดดี
ทำไมคนไทยถึงผิวสวยจังเลย เนี่ยเขาอ่ะมาอยู่เมืองไทยอ่ะทำไมกระฝ้าเขาขึ้นเต็มไปหมด ก็เลยบอกไปว่าถึงแม้คนไทยจะอยู่ในเมืองไทยที่เป็นประเทศเมืองร้อน
อ๋อ
แต่เราทุกคนมีไลฟ์สไตล์คือเราต้องการหลบแดดนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เราไม่ได้เหมือนเขาที่แบบกระโจนเข้าหาแสงแดด
อ๋อ อาบแดดได้เป็นวัน ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะ
คือ คือเมืองเขากับเมืองเรามันต่างกันไง
ใช
เราอยู่กับแดดแต่แดดบ้านเรามันเกินไปค่ะ
่ เกินไปค่ะ
เกินไปเหมือนมีดวงอาทิตย์อยู่ สอง ดวง
จริง
ทำงานดีเกิน
จริง
เจ็ดโมงนี่แบบ ฮะ เที่ยงหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดโมง แดดแบบโอ้โฮ
แดดสิบโมงถึงบ่ายสองนี่เป็นแดดที่เรียกว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ ทำให้ผิวเราไหม้ได้เลยนะปัจจุบัน
งั้นแสดงว่าเหตุและปัจจัยที่ทำ ทำให้หน้าของเราไม่แข็งแรง เกิดอาการแพ้ได้ง่าย ๆ หรืออะไรต่าง ๆ โอ้โฮ มันจากหลายปัจจัยมาก ทั้งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต พันธุกรรมใด ๆ หรืออะไรเงี้ย โอ๊ย เยอะมาก แล้วอย่างงี้จะ หา สาเหตุเจอไหม?
โดยส่วนมากเลยนะตอนนี้นะคะ ถ้าเราตัด คนที่เรียกว่าเป็นโรคนี้เป็นโรคไปเลยก่อนเนี่ย
อือฮึ
หลักการก็คือเราก็จะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นิดนึง ถ้าเลือกได้เนาะ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือถ้าอาบน้ำอย่างที่บอกแหละ แนะนำน้ำเย็นมากกว่า
อา ค่ะ
อันนี้นี่พูดในมุมของการที่บอกว่าผิวเราก็จะดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ
<chuckles> เดี๋ยวหน้าแช่เลย แช่น้ำแข็งเลยเนี่ย
เห็นเทรนด์ไหมคะแบบว่าดาราหลายๆคนใช้น้ำแข็งล้างหน้า
<chuckles> อุ๊ยตายแล้ว ลองดู <chuckles>
อันที่สองก็คือว่าเน้นทามอยเจอไรเซอร์เป็นหลักค่ะ
อืม
โดยมอยเจอไรเซอร์กลุ่มครีมต่างๆอ่ะพยายามหลีกเลี่ยงส่วนประกอบของพวกน้ำหอม หรือว่าพวกแอลกอฮอล์
อืม
ก็จะช่วยได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็การที่เราไม่มีความเครียดหรือว่าลดการเจอพวกมลภาวะต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความชุ่มชื้นของผิวเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครีม ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดกลุ่มฟิลเลอร์หรือ biostimulator ต่างๆนะตอนนี้ทุกอย่างคือกลับมาที่ให้น้ำกับผิว อืมเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อย่างวันนี้ถ้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของครีมนะคะ
อืม
ที่เราจะใช้บนใบหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดี ตัวที่ดีที่สุดและแพงที่สุดก็คือกลีเซอรีน
โอ้ ใช้คำว่าแพลงที่ แพงที่สุดด้วย
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีแล้วก็แพงค่ะก็จะเป็นกลุ่มของที่มีส่วนประกอบของกลีเซอรีนนะคะ
อือ อา
ตัววัสลีนเนี่ยก็เป็นตัวที่ โอกาสการแพ้น้อยสุดก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของมันคือทำให้เกิดสิวอุดตันได้ เพราะเนื้อมันค่อนข้างเหนียวเวลาที่เราทาไปบนผิวอะค่ะ
อืม อืม
มันก็จะเหมือนมีการแบบ occlude ปิดตัวรูขุมขนเนาะ
อือ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางคน
ฮึๆ แต่ว่ามันได้ ได้ผลดีเหมือนกันนะ วาสลีนน่ะ
ดีค่ะดีเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อะฮะ เอ๊ะ อันนี้แบบพวกปิโตรเลียมเจล อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม?
ใช่ปิโตรเลียมเจลกับวาสลีนคือของสิ่งเดียวกัน
เป็นอ๋อ
คือหลักการของครีมต่างๆนะคะ ถ้าเราไล่ไปอ่ะ จะเห็นความเขาเรียกในความเข้มข้นความเจือจางเนาะ
อือฮึ
จุดเริ่มต้นมันจะเป็นเหมือนเนื้อคล้ายๆเซรั่ม
อา
เป็นน้ำ ส่วนประกอบมันคือน้ำเป็นวอเป็นน้ำเยอะๆหน่อย
อะฮะ
แล้วก็ไล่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 ไปจนอันสุดท้ายมันก็จะเป็นกลุ่มของตัวปิโตรลาตุมที่เป็นตัววัสลีนที่เป็นเนื้อเหนียวเหนียว
อืมข้น
อ่า
ๆ อะฮะ
มันก็จะเหมือนเป็นสัดส่วนของน้ำกับปิโตรลาตุมที่มันแบบรันไม่เท่ากันไปแบบนี้ค่ะ
อื มก็ก็คืออันเดียวกันนั่นเอง
อือฮึ ใช่อ่ะก็จะมีส่วนประกอบเขาเรียกในเนื้อเนื้อของผิวที่ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบข้างในที่มันไม่เหมือนกันแต่ texture ของเนื้อมันจะไล่ไปแบบนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นว่า
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ บางทีเราก็จะทาครีมลงก่อน พอทาครีมเสร็จปุ๊บ เราค่อยเอากลุ่มของ oil หรือว่ากลุ่มของวาสลีนมาทาทับเพื่อ occlude ให้ครีมตัวนี้มันไม่ระเหยออก ไม่งั้นเวลาที่เราทาครีมอะค่ะเราทาแป๊บเดียวใช่ไหม
อือฮึ อะฮะ
แล้วครีมมันก็เหมือนซึมไปแล้วเหมือนกับไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมีบางครีมทาไปแล้ว เฮ้ย มันระเหิดเลย <chuckles> ไม่ใช่แค่ระเหยนะ ระเหิดไปแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเงี้ยค่ะ
เออ อือฮึ
อย่างช่วงก่อนนอนอย่างเงี้ย โดยเฉพาะบริเวณแบบฝ่าเท้าฝ่ามืออะไรที่มันแบบหนาๆอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าบางทีเราทาครีมเสร็จเราก็ไม่ได้แบบอยู่นิ่งๆเนาะ เราก็แบบเดินเลยอะไรอย่างเงี้ย ครีมมันก็ไปแปะอยู่บนพื้นต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อ
การทาโค้ทด้วยกลุ่มของกลุ่มที่มีส่วนประกอบของพวก oil เยอะขึ้นหน่อยอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนมัน occlude แล้วอยู่ตรงนั้นได้
ถ้างั้นต้องทาทิ้งไว้สักประมาณกี่นาทีดีคะ หน้าถึง เราถึงจะเอาหน้าเรา หรือเอาหัวเราลงไปนอนกับหมอน แล้วแบบบางทีคลุกซ้ายคลุกขวาแบบครีมที่ทามา <chuckles> มันไปอยู่กับหมอนหมดแล้ว
อืม ถ้าถามว่ากี่นาที อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆก็อยากจะให้มันดูเหมือนซึมที่สุด
ให้มันซึมไปหน่อยใช่ไหมอ๋อแต่ไม่ต้องแบบว่าชโลมจนแบบว่าเยิ้ม
ใช่ค่ะ
คือฉันอยากให้หน้าชุ่มชื้นมาก
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วว่ามันก็มีปริมาณการซึม
อืม <chuckles>
ดูดซึมของครีมของหน้าเราอยู่
อ๋อ คือไม่ต้องมากเกินไปเออแต่ให้มันถึง
อือหือ ให้มันถึง
ให้มันถึงเออ
ใช่อย่า อย่าเหนียมครีม
<laughs>
อืม อย่าเหนียมครีม
พูด พูดเหมือนคุณหมอรู้เลยอะ
<laughs>
<laughs>
แต่อย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวนี้ Product มันมีเยอะ
เออ
จริงๆแล้ว Product ที่ไม่แพงและดีก็มีเยอะมากเหมือนกัน
อือฮึ
เออ Product ที่แพงมากแล้วก็ดีก็มีเหมือนกัน
อุ๊ยเดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่า <chuckles> ไอ้ที่ไม่แพงอะ
<laughs> มีหลายอย่าง เอาแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล
เออ ใช่ ๆ แล้วก็ แล้ว แล้ว แล้วแต่เงินในกระเป๋าด้วย คือบางคนก็สามารถที่จะซื้อดี ๆ ไปเลย
ใช
อันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
่
เฮ้ย มันก็ มันก็คือเครื่องสำอางที่มัน เขาเรียกอะไร เราซื้อบ่อย หรือเรา เราสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยน คือเดี๋ยวนี้ไปยืนอยู่ในดงบรรดาเครื่องสำ โลชั่น ครีม มันต่างกันยังไง มัน หือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จะงงใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ อือฮึ
หลักการก็เลยคือว่าแบบเวลาเราทาครีมอะนะคะ ถ้าเราจะไล่ขึ้นไปอะเซรั่มเนี่ยจะเป็นเหมือนอย่างที่บอกเป็นน้ำ
อา
ส่วนมากมันจะมีส่วนประกอบหลักก็คือ
อา
อย่างเช่นถ้าเราอยากจะหน้าใส เราก็ต้องเลือกเซรั่มที่เกี่ยวข้องกับหน้าใส
อะฮะ อือฮึ
ถ้าเราอยากจะ เน้นในเรื่องของเหมือนแบบให้ antioxidant กับผิว อ่า ให้ผิวหน้ามันดูเด็กขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
เราก็เลือกเป็นเซรั่มขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้หน้าเราได้รับความชุ่มชื้น เราเลือกเซรั่มไม่ work
อ๋อ
อันนี้ไม่ work ละ เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือน้ำ pure ๆเลย
ค่ะ แล้วมันระเหยได้ไง
ใช่ เพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นเลยกับของผิวเลย
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่เราต้องการความชุ่มชื้นของผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนหน้ามันแล้วเราไปใช้ใน level oil หรืออะไรใช้ในเลเวลของวาสลีน โอ้โห
อืม เยิ้มเลย
เยิ้มไปกันใหญ่ กลุ่มนี้เราต้องไปเลือกเป็นกลุ่มโลชั่น
อา อ๋อ
เพราะโลชั่นคือตัวที่เหมือนเข้มข้นขึ้นมานิด้นึง
นำอา เข้มข้นกว่าน้ำนิดหนึ่ง
อ่า
อือฮึ
ใช่ แล้วถ้าจากโลชั่นขึ้นมาก็จะเป็นเนื้อครีม
อือฮึ
ถ้าจากเนื้อครีมขึ้นไปก็จะเป็นกลุ่มที่ผสมพวกกลุ่ม oil petrolatum ละ
อะฮะ
อ่า เพราะนั้น step ก็คือประมาณนี้ค่ะ ก็เลยจะทำให้เราพอจะเลือกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะได้คุณสมบัติของครีมเนี่ยมันเลเวลไหน
อืม
อืม
อยากได้ทุกตัวเลย หน้าใส หน้าอ่อนวัย และหน้าชุ่มชื้น มีไหม? <chuckles>
ก็อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ Product ของ Skin Care เนาะที่หมอรู้สึกว่ามันแบ่งได้คร่าวๆหนึ่งคือ Product ของ Moisturizer ก็คือเพียวให้ความชุ่มชื้น
อืม
อันที่สองคือกลุ่ม Whitening
อา
อ่ะก็เพราะว่าเรื่องกระเรื่องฝ้าเนาะคะ
ใช่ ๆ
ณปัจจุบัน อันที่สามก็คือจะเป็นในเรื่องของการให้เหมือนให้ผิวเราเด็กขึ้น เหมือน anti aging ให้เราดูไม่แก่
อา เออ เออดูเหมือนแบบอืม
อ่ะคอนเซปต์มันก็จะมีแค่สามอันนี้แหละ
อือฮึ
ก็แล้วแต่บางคนเขาก็เอาสามอันมา mixing กันบางคนเขาก็เลือกเป็นตัวโดดโดดโดด
อือฮึ
ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหน
อา
แต่อย่างที่บอกถ้าอย่างของหมอเองอ่ะ
อ๋อ
หมอก็จะเน้นไปเลยว่าถ้าเป็น moisturizer หมอก็จะเป็น moisturizer pure
อา
ถ้าหมออยากจะได้ตัวยาเข้ามา ยาที่เป็นกลุ่มของ whitening หรือยาที่เป็นกลุ่มของ anti aging หมอจะเลือกเป็นตัวที่เป็นกลุ่มเซรั่ม
อือฮึ
หมอไม่ชอบ mixing ทุกอย่างหมด เพราะวันที่เราแพ้เราไม่รู้ว่าแพ้อะไร
อ๋อ ก็เลือกเป็นอย่าง ๆ ไป
ใช่ค่ะ
คือ อาจจะมอยเจอไรเซอร์ ว วันหนึ่งอาจจะเป็น whitening ถัดไปอีกสัก สองสาม เดือนเราอาจจะเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ใช่ไหม มันคือไม่ใช่แบบว่า
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าใน timing เดียวกันนั้น
อะฮะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
หมอก็จะเลือก เซรั่มหนึ่งอันที่เป็น
อะฮะ
whitening หรือเป็น anti aging คู่กับครีมที่เป็น moisturizer
อา อ๋อ อะฮะ
จะใช้สองอย่างเนี้ยบวกกัน
ๆ อือฮึ
แต่เพียงแค่ว่าจะไม่ซื้อ product ที่เป็นครีมที่บวกทั้ง whitening อยู่ในนั้นใช่ anti aging อยู่ในนั้น
สามอย่างอา อา
แล้วก็ moisturizer อยู่ในนั้น อันนี้ไม่ค่อยซื้อ
อะฮะ เหรอ กะจะประหยัดเวลาเสียหน่อย
ใช่ ให้แบบเร็วๆใช่ไหม
เร็วๆเร็ว
โอ้แต่บางทีใช้อย่างนั้นแล้วโอกาสแพ้มันสูงกว่า แล้วพอแพ้เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะวิ่งไปหาตรงไหนดีว่าอะไรที่ทำให้เราแพ้
อื
อืม
มเออ อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจ คือแบบเราก็อยากจะได้แบบว่า ไหน ๆ ก็ซื้อแล้ว ทีเดียวเลย เพราะจะไม่ให้มานั่งทีละสเต็ป
อืม
ๆ รู้สึกแบบ คือสำหรับ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกยุ่งยากอย่างตัวเองนี่แหละ <chuckles> รู้สึก เฮ้ย กว่าจะแบบได้ออกจากบ้านทีหนึ่ง หรือจะอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยเนาะ เออ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยประมาณนี้
อืมเป็นผู้หญิง เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ไม่หยุดไม่หยุดสวยเหมือนกันไม่หยุดหล่อเหมือนกัน
ใช่ไหม ว้าย เฮ้ย แต่ผิ เดี๋ยวนี้คนผิวดี ๆ เยอะนะ แบบ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้คนดูแลเรียกว่าคนดูแลเร็วขึ้น
ของ อืม ใช่
คือเดี๋ยวนี้กระแสการดูแลผิวหนังหรือหรือในเรื่องของ body ร่างกายเลยล่ะ health ทั้งหมดอ่ะเป็นเรื่องของ
อืมๆ
prevention ละ
อา
มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นละเราจะทำมันก่อนก่อนที่มันจะเกิด
อืม อือฮึ
อ่าตอนนี้มันจะเป็นเทรนด์ที่มาอย่างนี้เราก็เลยจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเด็กๆรุ่นใหม่หน้าตาดีมากผิวดีมากหุ่นดีมากอย่างเงี้ยอืม
อือฮึ ใช่ ผิวดี อืม ใช่ อืม เกิดใหม่ทันไหม ไม่ใช่ สิ <chuckles> <chuckles> เออ
<laughs> ดีแล้วเกิดมาในรุ่นนั้นก็ดีแล้วเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย คุณหมอใช้คำว่าเกิดมาในรุ่นนั้น ดีแล้ว <laughs> คุณผู้ฟังช่วยดิฉันด้วย อ่ะ ทีนี้มันมีที่เขาพูดกันบ่อยๆว่าอยากให้หน้าชุ่มชื้นดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆค่ะ
ช่วยได้ค่ะดื่มน้ำก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
เหรอ มัน มันไม่ช้าไปเหรอ แบบว่ามันแบบ
แต่ก็ช้า <laughs> ถ้าพูดจริงๆแต่ก็ช้าใช
<chuckles> เออแปดแก้วไม่พอมั้งกะว่าต้องกินเป็นแบบ
่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีแก้วแบบใหญ่ๆ เออ
<laughs> เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
เยอะไปก็ไม่ดีนะ ดื่มน้ำเยอะไปก็ไม่ดีใช่ไหม
ดื่มน้ำเยอะไปก็ไม่ดีก็จะมีโรคบางโรคที่เกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำเยอะไปแล้วทำให้เกิดอาการบางอย่างที่ไม่ได้ดีต่อร่างกายเลยใช่ค่ะพวกเบาจืดอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้
อืม อ๋อ อะฮะ เออ ฮะเบาจืด
เพราะฉะนั้นดื่มน้ำพอประมาณสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกแหละสาเหตุที่มันทำให้เกิดผิวแห้ง
อา อืม
มันเกิดได้จากหลายปัจจัยเราก็ต้องดูว่าของเราอยู่ในกลุ่มไหน
อือฮึ
แล้วก็เราก็พยายามที่จะตัดลดตรงของสิ่งนั้นลง
อือฮึ
อ่าก็เป็นการปรับพฤติกรรมซะมากกว่า
แล้วก็บางคนเคยบอกว่า เฮ้ย อย่าไปเลเซอร์บ่อย เดี๋ยวหน้ามันบาง อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวไหม
อ่าคำนี้มันเป็น
มันอ่อนแอไหม?
ถ้าพูดจริงๆในฐานะหมอผิวหนังก็ยังงงเหมือนกันว่าเลเซอร์อันไหนนะที่ทำให้หน้ามันบาง หลักการมันน่าจะเป็นในลักษณะว่า เขาแค่อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเลเซอร์บางตัวมันไม่ควรทำบ่อยเขาก็มีระยะเวลาของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ อะฮะ
อ่าซึ่งระยะเวลาตรงนี้เขาบอกเราว่าต้องเดือนนึงนะต้องสองเดือนเพราะว่าเรายิงเพื่อทำให้เกิดแผลที่ผิวแล้วกว่าแผลเราอ่ะมันจะ
อือฮึ
รักษาตัวเองกลับมาได้มันใช้เวลาหนึ่งเดือนขั้นต่ำแต่ถ้าคุณไปยิงมันทุกอาทิตย์น่ะก็ไม่ได้
อื ม อือฮึ
อันนี้มันก็อาจจะแบบเร็วเกินไป หมอคิดว่ามันเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
อ๋อ ก็เลยบอกว่าอย่าไปบ่อย
ใช่แต่ก็ก็ไม่ใช่ทุกทุกเครื่องด้วยนะคะเพราะแต่ละเครื่องก็เขาเรียกยังไงดีแต่ละเครื่องเนี่ยมีจุด เด่นในการยิงหรือว่า point ในการยิงที่ไม่เหมือนกันเพราะนั้น
อือ ฮึ
บางเครื่องก็ทำได้บ่อยแต่บางเครื่องต้องมีระยะเวลาที่หยุดก่อน
ค่ะ แต่ว่าถ้าจะทำก็ต้องกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะเอออืม
ใช่ค่ะใช่ถ้าจะทำก็แนะนำว่าก็ควรจะคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็จะดีกว่าเขาจะดูแลเคสได้ดีกว่า
อือฮึ
ในวันที่การประเมินเคสเขาก็จะมี ความสามารถมากกว่าคู่กับการที่เวลาที่มันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้แก้ไขได้หรือหาหนทางแก้ไขให้เราได้มากกว่า
อืม ค่ะ อือฮึ
อือฮึเพราะว่าปัจจุบันถ้าเราได้เห็นข่าว ต่างๆโดยส่วนมากอะจะเป็นจากคนที่ไม่ใช่กลุ่มแพทย์เท่าไหร่นัก
อืม อือฮึ
ซึ่งบางทีเขาไม่รู้ว่าเมื่อเกิดปัญหา แล้วเรา เขาต้องทำอะไร
ค่ะ
คนไข้เป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างพอเขาไม่รู้แล้วเขาไปทำต่อแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่เหมือนตามมาได้แล้วแทนที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีมันก็ดีเลย์ออกไปอีก
อืม อืม อืม
ผลมันก็เลยตามมาเยอะ
อ๋อ แล้วอันนี้ ส สำหรับคนที่แบบหน้า ผิวหน้าไม่แข็งแรงอ่อนแอ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ในแต่ละช่วงวัย ก็จะใช้แตกต่างกันไหม อย่าง อย่างถ้าเกิดคนอายุมาก ๆ แล้วความชุ่มชื้นของผิวอะ มัน มัน
มันน้อย
มันน้อยอยู่แล้ว มันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้วอะ อันเนี้ยจะต้องดับเบิลประโคมเข้าไปเลยไหมคะ?
จริงๆอาจจะไม่เรียกว่า double ประโคมเข้าไปค่ะแต่ว่าทาบ่อยๆได้ก็ดี ถ้าเป็นครีมนะคะแนะนำว่าทาบ่อยๆได้ก็ดี
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกละค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีตัวช่วยเยอะ พวกเครื่องมือต่างๆ หรือการฉีดต่างๆ ตอนนี้มันจะมีตัวที่ทำให้เหมือนผิวเราอะรัก
อิ่มฟู
มันไม่ใช่แค่อิ่มฟู
ไหม?
แต่มันทำให้ผิวเราเหมือน reverse กลับไปเด็กขึ้น มันก็เลยเหมือนจะมีการผลิตตัวน้ำมันออกมามากขึ้น
อ๋อ แม้จะอายุมากแล้วไปฉีดมันก็ อะ ใช้คำว่าฉีดแล้วนะเนี่ย
เออ
มันก็ได้เหรอคะ?
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ด้วยเลเซอร์ก็ช่วยนะคะ
อ๋อเหรอ? อ๋อ
ณ ปัจจุบันมันจะมีเลเซอร์ในกลุ่มที่กระตุ้นคอลลาเจนเยอะๆ เน้นของผิวเรื่องของการยกกระชับอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้ในเรื่องผิวที่มันแห้งอ่ะ มันดีขึ้น
อืม อ้อ แต่ ล แต่ว่าถ้า เอ่อ คอลลาเจนมันน้อยลง อย่างงี้ มันไปกระตุ้นตรงไหนขึ้นมาได้อีกเหรอคะ?
จริงๆแล้วมันใช้ทั้งความร้อน หลักการเลยคือ temperature อ่ะมันต้องถึง
อืม
เมื่อเมื่อ temperature เนี้ยถึงมันก็จะไปกระตุ้นตัวคอลลาเจนนั้นขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นลักษณะการฉีด ถ้าเป็นเครื่องมันจะใช้ความร้อนเป็นหลัก
อือฮึ
อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของการฉีดเนี่ย คือตัวสารที่ฉีดเข้าไปมันจะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบ และกระบวนการอักเสบนั่นแหละ
อืม
จะไปกระตุ้นให้ตัวคอลลาเจนน่ะมันสร้างตัวเองมากขึ้น
อือฮึ
เพราะเมื่อคอลลาเจนของเราเนี่ยมันกลับกลายเป็นคอลลาเจนของเด็กที่เด็กกว่าคนที่เก่งเด็กกว่าเราประมาณสักห้าปี
อ๋อ
การผลิตอะไรต่างๆ
อืม
มันสารสื่อประสาทตรงนั้นมันก็จะดีขึ้นนะคะ
อะฮะ อ๋อ คือจริง ๆ คอลลาเจนยังมีอยู่แหละ แต่มันไม่ได้มีตัวที่แบบถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่ให้เขา ฉันตื่นมาทำงานนะ คอลลาเจนฉันทำงาน อย่างงั้นเปล่า?
คล้ายๆว่าเหมือนคอลลาเจนที่เรามีเหมือนเป็นเหมือนเป็นคอลลาเจนที่แบบทั้งบิดทั้งเบี้ยว ถ้าเป็นถ้าเป็นคอลลาเจนเด็กมันจะเป็นคอลลาเจนที่แบบโหดูตึง
อา
ดูเหมือนแบบว่าทหารแบบวัยหนุ่มฉกรรจ์ยี่สิบอ่า
เป๊ะ หุ่น หุ่นดีเป๊ะเวอร์เออ
ทุกอย่างเป๊ะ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 พออายุเริ่มมากขึ้นมันเริ่มเหนื่อยลงย้วยลงนวยลงอย่างเงี้ยค่ะ
ย้วย <chuckles> อืม ๆ
จากที่เดิมยืนเป็นแผ่นตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเริ่มบิดซ้ายบิดขวาพลิกตะแคงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ไปทำให้มัน
เพราะฉะนั้น ก็ไปทำให้มันกลับไปเป็นใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
ยืนให้ตรงมากที่สุดเออ
ใช่ทำให้มันยืนให้ตรงมากที่สุดทำให้มันเป็นระเบียบมากที่สุด
อือฮึ
มันจะได้แบบว่าออกฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยทำงานได้เต็มที่
อะฮะ แต่ต้องใช้แบบแสงหรือ หรือเลเซอร์ที่ถึง
ใช้ ใช้เลเซอร์ใช่ค่ะ ก็จะมีการใช้เลเซอร์ให้ถึง ครีมก็ช่วยเลเซอร์ก็ช่วย
อืม
ในกลุ่มของตัวงานฉีดก็ช่วยเหมือนกัน
อือฮึ
ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างมากกว่า เพราะแต่ละอันมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
อืม อ๋อ
ค่ะ แต่ครีมมันจะเป็นลักษณะเหมือนการไปแก้ที่ปลายเหตุ
ซึ่ง
เพราะมันหลักการคือคอลลาเจนมัน drop ทุกอย่างมัน drop
อะฮะ
ครีมเหมือนเราไปโบกให้มันแบบ
อยู่ข้างบน
อยู่เออมีเยอะขึ้นนะมีเยอะขึ้นอ่าแต่มันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุจริงๆ
เฉยๆอา อ๋อ
อันนี้อันนี้เราพูดในแง่ของ กลุ่มที่ผิวแห้งจากอายุมากขึ้นนะคะ
อือฮึ อะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นปกติทั่วไป ผิวแห้งในวัยอื่น ๆ ก็ครีมก็ได้
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องต้องใช้ครีมต้องใช้ตัวยาเข้าช่วยค่ะ
เออไม่ มันอยู่ที่ว่าเรา เราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะต้องไปทำหัตถการต่าง ๆเหล่านี้เนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะ หลักการก็คือว่าแล้วแต่เราด้วยว่าเราอะคาดหวังแค่ไหน
อือฮึ
อืมเพราะว่าในกลุ่มที่เลเซอร์ที่กลุ่มที่กระตุ้นคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ผลดีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาคือในเรื่องของการยกกระชับใบหน้า
อา
จริงๆ main หลักที่เขามาก็คือเพื่อการยกกระชับใบหน้านั่นแหละ
อือฮึ
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็น add-on เสริมเข้าไป
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นต่อให้หน้าเราตึงแต่ผิวเราโอ้โห แห้งลอกมันก็เป็นริ้วอย่างเงี้ยก็ไม่สวยเหมือนกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เขาถึงว่าแบบว่าไปเติมเต็มให้ผิวอิ่มฟูนี่ เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวนี้จะเป็นคำเนี้ย
คล้ายๆแบบนั้นใช่จะมีวลีของเขาใช่ไหมคะ
เอออิ่มฟูดูแบบ อะไรนะ ผิวย้อนวัย ผิวเด็กไป อะไรอย่างงี้
ใช
เอ่อ
ค่ะก็จะมีวลีของเขาตรงนั้นแหละ
แต่แต่ถ้าคนที่ดูแลตัวเองดีมาอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วอย่างคนที่แบบ อ่า หน้าที่แบบไม่แข็งแรงเกี่ยวกับสิวได้ไหม
เกี่ยวได้เหมือนกัน
สิว วัยรุ่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิวจะเยอะอืม
เกิดได้ค่ะ
ฮอร์โมน
หลักการก็คือมันจะมีว่าถ้าสมมุติว่าผิวมันแห้งมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เหมือนแบบเชื้อโรคมันสามารถที่จะผ่านตัว crack ของผิวได้เหมือนกัน
อือฮึ
อันนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ ในส่วนของสิวเนี่ยโดยส่วนมากอะค่ะ
อือฮึ
มันจะเกิดจากในกลุ่มของถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดจากฮอร์โมนนั่นแหละเป็นหลักการปรับเปลี่ยนของฮอร์โมน
อืม
การผลิตตัวน้ำมันที่มันออกมา ด้วยความที่ฮอร์โมนเปลี่ยนไปอะร่างกายมันกำลังปรับตัวอยู่
อะฮะ
เอ่อช่วงแรกของการปรับตัวมันก็จะมีความระเบิดระเบ้อนิดนึงในส่วนของตัวสิวต่างๆ
อะฮะ
กับอันที่สองคือด้วยความที่เดี๋ยวนี้ product ที่เกี่ยวข้องกับ cosmetic เครื่องสำอางมันเยอะแบบเยอะมาก ตัวที่กระตุ้นให้เกิดสิวอะมันก็เลยบางทีเราใช้เยอะอยากสวยไง
อืม อาๆ
อยากสวยก็อยากที่จะประโคมมันเข้าไปบนหน้าเราเพราะเราหวังว่าเราอยากจะสวยแต่หารู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่ประโคมเข้าไปนั้นแหละมันทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้น
อะฮะ อือฮึ อืม
อ่าสุดท้ายก็ต้องกลับมานั่งแก้กันต่อ <laughs> ทุกอย่างก็เลยวกกันไปวกกันมา
กำ อา แต่ว่ามันก็ถ้าฮอร์โมนมันก็เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอืม
ใช่ค่ะด้วยอายุก็จะดีขึ้นอ่า
อา แล้วก็อย่าเครียดเนาะดื่มน้ำให้พอดีใช่ไหม่คะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็ไลฟ์สไตล์บางอย่าง เช่น แอลกอฮอล์
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ drop ก็ดีค่ะเพราะไม่อย่างนั้นก็มันก็จะทำลายพวกมันเป็นเรื่องของกระบวนการ
อะฮะ
aging process อะอ่าฮะก็คือมันก็จะทำให้อวัยวะเซลล์ต่างๆของร่างกายเราอะไรเงี้ยมันก็แก่ขึ้นอืม
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อา นะคะ แล้วก็ อ่า ปัจจัย อ่า พันธุกรรมบางทีก็ยากนิดหนึ่ง <chuckles> ยากเออ
อ่าอันนี้ยากหน่อยนึง
หรืออย่างอื่นจะแต่งเสริมเติมแต่งอย่างที่คุณหมอได้อธิบายคุณผู้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วแต่รู้สึกว่าถ้าบางคนใช้หน้าตาในการทำงาน หรือจำเป็นที่จะต้องแบบเป็นหน้าตาให้สวยๆหล่อๆ ก็ ก็ อ่า แล้วแต่หัตถการ <chuckles> ก็ปรึกษาเฉพาะบุคคลไป
ใช่ ใช่แล้วแต่บุคคล
เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ผิวหน้าเราจะแข็งแรงได้หรือไม่ก็อยู่ที่เราแหละ เลือกเอานะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า วันนี้ขอบคุณคุณหมอไดแอนค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่
เอาล่ะค่ะ คุณผู้ฟังหมดเวลาแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง เราจะกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอทาง Thai PBS Podcast ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Thai PBS Podcast.
อารมณ์อะไรที่ติดตัวเด็กมาตั้งแต่เกิด เมื่อเจอมนุษย์ toxic ควรทำอย่างไร เศร้าแบบไหนต้องไปหาหมอ พันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล จิตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจมาเล่าให้ฟังครับ
มนุษย์เราอะค่ะเราเกิดมาเราจะมีสภาวะจิตมันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจิตแพทย์เขาเรียก temperament คือเด็กแต่ละคนน่ะเกิดมาร้องอูแววแม้ออกมาจะมี
อืม
temperament ติดตัวมาบางอย่างบางคนเลี้ยงง่าย easy child ซึ่งส่วนใหญ่น่ะจะเป็น
อา
easy child กันบางคนก็เลี้ยงยาก difficulty child คือกินยากนอนยากหงุดหงิดง่ายเออบางคนก็เป็นแบบ slow to warm up คือตอนเวลาเปลี่ยนพี่เลี้ยงเปลี่ยนสถานที่อะไรก็จะงอแงร้องไห้ปรับตัวยากแต่สักพักหนึ่งพอเขาปรับตัวได้เลี้ยงง่ายละอันนี้ก็มีกับกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่ม
อืม
mix type ก็คือรวม เดี๋ยวก็เลี้ยงง่ายเดี๋ยวก็เลี้ยงยากแล้วแต่อารมณ์ก่อนจะโกรธโมโหมันคืออารมณ์แบบผิดหวังเราโกรธโมโหเพราะว่าเราผิดหวัง
อื
อืมแล้วบางคนอ่ะเวลาโกรธอ่ะเขาเรียก
ม
anger โกรธใช่ไหมคะมันจะมี
อืม
anger toward outer คือโกรธข้างนอกหรือว่าโกรธกลับมาที่ตัวเองเราก็ต้องมาดูนะว่าแบบเรื่องเนี้ยเขาตำหนิเราเรื่องอะไร บางทีอ่ะมันใช่ความผิดเราหรือเปล่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่าเราเจอมนุษย์ toxic อ่ะอยู่ดีๆก็มาด่าอย่างเงี้ย
ก็ก็โทษเราเออ
เออมาโทษเราบางทีอ่ะถ้าเรามีสติแล้วเราก็เออบอกตัวเองว่าเอออันเนี้ยมันเป็นเป็นปัญหาของเธอแล้วแหละไม่ใช่ปัญหาของฉันก็จะจบอยู่แค่ตรงนั้นแล้วก็ผ่านไปเออเหมือนแค่เดินไปแล้วก็เหยียบขี้หมาเฉยๆอ่ะมันก็จะเลอะจะเหม็นเราก็ไปล้างเราก็เดินก้าวเดินต่อไปแล้วก็อย่าไปย่ำบางคนก็แบบยังย่ำเหยียบขี้หมาอยู่นั่นแหละก็ยังคิดก็ยังทุกข์อยู่ตรงนั้นอยู่เรื่อยๆเวลาเราผิดหวังอกหักอย่างเงี้ยเออก็ธรรมดาแหละใครอกหักก็ดิ่งก็เศร้าก็ทุกข์ใช่ไหมคะ
อือ ๆ <chuckles> เออ เออ อืม
มันก็เจ็บปวดทรมานแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะค่อยๆทำใจได้แต่ถ้าเราแบบเศร้าหนักมากแรงมากจนถึงขั้นแบบไม่อยากอยู่อยากจะตายหรือว่าเศร้าแบบเป็นเดือนเป็นปีแล้วยังไม่หายเศร้าสักทีอันนี้แปลว่ามันไม่ปกติละเพราะว่าเราอาจจะมีโรคอารมณ์ซึมเศร้าช่วงแบบอากาศเย็นคือจะมืดเร็วค่ำเร็วกลางวันสั้นเนี่ยเราจะพบว่าคนน่ะจะดาวดิ่งมากกว่าช่วง
อืม
summer หรือว่าช่วงฤดูร้อนฤดูกาลมีผลด้วยค่ะคือโดยเฉพาะในต่างประเทศที่กลางวันกับกลางคืนเขาต่างกันมากๆในฤดูหนาวอย่างเงี้ยค่ะในฤดูหนาวบางทีเนี่ยสี่โมงเย็นเนี่ยเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะแล้วกลางคืนเนี่ยมันยาวนาน
อ๋อ ด้วย เออ อืม ค่ะ อา
กว่าจะเช้าอีกก็กว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เพราะว่าคนจะแบบดิ่งดาวได้ง่ายจนถึงพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าได้เขาเรียก seasonal depression
This is Thai PBS Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud